วัดไว้ก่อนปลอดภัยกว่า เครื่องนี้แม่นใช้งานง่ายไม่ต้องมีหมอ การันตีมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในโรงพยาบาลและอนามัยเลยค่ะ วัดก่อนรู้ก่อนความดันหัวใจมีปัญหา ป้องกันได้ไว ป้องกันได้ก่อนด้วยเครื่องนี้เลยค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวเครื่องวัดความดันแล้วก็สายรัดแขน ซึ่งสามารถแยกออกจากกันได้แบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีสายชาร์จแล้วก็คู่มือให้ไปด้วยนะคะ กดปุ่มเดียวรู้ผลใน สามสิบ วิ แค่ สามสิบ วิค่าแบบนี้เลย
ได้
เหมือนเราไปทำที่โรงพยาบาลเลยค่ะ แต่นี่ทำเองง่ายๆได้ที่บ้าน ผู้สูงวัยอยู่บ้านก็ทำเองได้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง และระบบเสียงยังเป็นภาษาไทยนะคะ
แปดสิบหก ครั้งต่อนาที ความดันโลหิตของคุณเป็นปกติ
นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ตรวจตอนนี้หรือจะรอลุ้นตอนคุณนอนห้อง ไอ ซี ยู คุณเลือกได้นะคะ จัดโปรโมชั่นให้อยู่ หนึ่ง เครื่องแบบนี้ได้ไปครบเซตราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครอยากได้เครื่องวัดความดัน เอาไว้วัดสะดวกง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ทักแชทหาแอดมิน หรือว่าคอมเมนต์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ